เครื่องขุดร่องดินรถขุดร่องดินเป็นเครื่องยนต์ดีเซล YANMAR สูบเดียวนะครับ ตัวนี้ เป็นเก่าญี่ปุ่นมานะมาดูระบบ นี่มีเกียร์ เกียร์ R นะฮะนี่เกียร์ เกียร์ R เกียร์ N นะ นี่ D เดินหน้านะเดินหน้า ตัวนี้ N ตัวนี้ R นะ ตัวนี้ R นะ เป็นตัวนี้เป็นระบบยกสายพาน ยกสายพานโซ่ โซ่ขุดร่องนะฮะตัวนี้ ตัวนี้เป็นตั้งสายพานทำงาน เป็นสำหรับรถวิ่ง มี โลไฮ นะ ล้อคู่หลัง อ่า สองล้อข้างละสองล้อล้อหน้าก็ข้างละสองล้อนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียวเป็นเก่าญี่ปุ่นมานะครับ ตัวนี้เจ็ดแรง ลองสตาร์ทเครื่องดูหน่อย ใบขุดร่อง กว้างประมาณยี่สิบเซนนะฮะใบยาวก็ประมาณ โซ่ยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเซน นะ ยาวทั้งคันก็ประมาณสามร้อย สามร้อยเซนติเมตรนะฮะ ความกว้างของฐานล้อก็ประมาณเก้าสิบห้าเซนเอาลองสตาร์ทดู ระบบใช้งานได้หมดนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะ อาดับเครื่องดู เบาดับ อ่าลองสตาร์ทดูอีกที ติดง่ายนะครับ อ่าหมุนสายพานดูหน่อย นั่นแหละอ่า หมุนโซ่สายพานได้ดีนะฮะ อ่าขึ้นให้สุดเลย อ่าถอยหลัง เข้าเกียร์ถอยหลังมา อ่าโอเค ถอยหลัง เออ เวลาขุดก็ยก รถจะทำงานถอยหลังนะถอยหลังเวลาขุดร่อง เออขึ้นคู่เลย นะ อ่า ได้หมด นะ จากนั้นก็ถอยหลังไปเรื่อยๆนะตัวนี้ อ่าเดินหน้าหน่อยกดเกียร์ตัวนี้ลงก่อน อ่ายกลงไป ยกลงให้สุด ใส่เกียร์เดินหน้า เอาลงให้ให้ลงล็อก อ่าโอเค พอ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  เดินหน้าอีกนิดนึง อ่าพอโอเค แล้วถอยหลังมา ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะ ตัวนี้ ตัวนี้โลเดินหน้านะ